กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ พี่น้องแว่นตาโอ้ยลืมแว่นตาเจ้าของใส่แว่นตาคุณตานะคะพี่น้องวันนี้นะคะอยู่ที่กทมนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยทั้งวันเลยนะคะพี่น้องโอ้ยมีกิจกรรมเมิดมือแต่ก็ขึ้นฮอด FC เฮา ทุกๆผู้ทุกๆคนนะคะ ก็เลยมาทำคลิปรอรถกลับที่พักค่ะพี่น้องรอรถกลับที่พักก็เลยมาทำคลิปอยู่หน้าเซ็นทรัลนะคะพี่น้องนะคะ มื้อแลงนี้อย่าลืมด้วยพี่น้องเลยเจอกันกลุ่มปิดค่ะนะคะ บ้านคอกช้างตำบลคอกช้างอำเภอสะไคจังหวัดหนองคายนะพี่น้องเนาะค่ะหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะคะพี่น้องเนาะไผยังบ่ทันได้สนับสนุนบัตรกลุ่มปิดกะสนับสนุนเด้อยายตุ้มก็ยังบ่ทันได้สนับสนุนเด้อพี่น้องกลับโรงแรมกลับที่พักถึงจะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะพี่น้องเนาะสนับสนุนคือเก่าค่ะคิดฮอด คิดฮอดคิดถึง FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆคนนะคะพี่น้องนะคะยายตุ้มกับบ่ได้มีอย่างนะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงก็เลยมาทำคลิปนะคะ ทำคลิปสั้นๆค่ะวันนี้นะคะพี่น้องนะช่วงนี้กะรอรถกลับบ้านค่ะ คนหลายหลายพี่น้องเสียงดังดังนะคะพี่น้องมาแอบเห็ดคลิปอยู่ซุ้มต้นไม้ แอบแอบอยู่ตรงมุมๆนะคะพี่น้อง หน้าเซ็นทรัลนะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้เบิ่งไลฟ์อย่างเลยนะคะไลฟ์แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ พี่น้องนะคะบ่รู้ว่ายายเจ้ยเพิ่นได้จักรจันทร์หรือยังส่งจักรจันทร์พี่น้องส่งไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้านคอกช้างบัดนี้พี่น้อง บัดนี้แล้วก็เขียนตรงมุมกล้องว่า ส่งต่อให้ยายเจ้ยหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ทักไปนะคะ ตอนบ่ายๆว่ายายเจ้ยได้จักรจันทร์แล้วหรือยังเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตอบกลับมานะพี่น้องเนาะค่ะ เอาจังใดจังใดก็เดี๋ยวกลับที่พักแล้วแบตก็อยากเมิดค่ะพี่น้องกลับที่พักแล้วกาซีทักไปถามเพิ่นอีกว่าได้หรือยังจักรจันทร์ป่นส่วนแม่พร ภิรดีกินหรือยังนะคะ พี่น้องอย่าลืมเด้อตอนแรกนะคะ เจอกันนะคะ บัตรกลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง 99 คะแนนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนคือเก้าเนาะ สาวหน้ารถแห่นะคะ กับพ่อแลลูกแพ่รักของพระเอกเต้ สาวรถแห่กับนางเอกฟิล์มนางเอกสตังนะคะ พี่น้องเนาะแล้วก็นางเอกไฮกับ อีกอย่างคะ น้ำตาขูที่ภูทับเบิกค่ะแล้วก็ซิงเกิลของแม่พรก็ เอิ้นหาไอ้อำนวยราชินีชาวดินแล้วก็ อีหยัง สารคามน้ำบ่ต้องนะคะ พี่น้องแล้วก็อีหยังอีกคะโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฝ้าเห็ดคลิปคิดบ่ออกนะพี่น้อง อันย่านแบดเบิร์ดนะคะพี่น้องเนาะก็เลยเฝ้าเว้านะคะพี่น้องเนาะค่ะ ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเรื่องดราม่าต่างๆ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะคะพี่น้องนะคะ ผ่านไปให้ได้นะคะ ขอให้หนักแน่นเด้อ FC หมอลำเพชรลำเพลินนะคะยายตุ้มยืนยันแล้วนะคะ ไม่มี FC เก่าไม่มี FC ใหม่ ไม่มี FC รุ่นบุกเบิก <laughs> คุณหลานก็จะเข้าคลิปนำ ไม่มี FC รุ่นบุกเบิกนะคะ มีแต่ FC หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องนะคะ เข้าใจตามนี้เนาะ ฮักแพงกันคือเก่านะคะ อันใดบ่เข้าใจกันก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ฮักแพงกันเนาะ การเม้นบางเม้น การพิมพ์บางข้อความบางที พิมพ์แล้วไม่ได้อ่าน กดส่งไปเลย บางเทื่อมันก็เพี้ยนนะพี่น้อง จากจุดประสงค์หนึ่งกลายเป็นจุดประสงค์หนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่บางทีเราอยากพิมพ์อีกแบบหนึ่ง พอเราพิมพ์แล้วมันส่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง มันแก้ไขหยังบ่ได้ บางเทื่อกะอายุหลายแล้วนะคะพี่น้อง บางคนอายุหลายแล้วพิมพ์เข้าไปแล้วก็จักสิแก้จังใดนะพี่น้อง มันก็เลยทำให้มีปัญหาเนาะ หรือไม่คำเว้าคำจาบางคำ คำพูดคำจาบางประโยค คนพูดตั้งใจให้เว้าออกมาแล้วให้มันเป็นแบบนึง แต่ว่าคนฟังไปแปลเป็นอีกแบบนึง มันก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะพี่น้องเนาะ ถ้ารักกันนะคะ ฮักแพงกันนี่ คำเว้าต่างๆ มันกะ ถ้าสมมุติว่าเฮา เอ๊ะ คือเว้าแบบนี้ เอ๊ะ มันทำให้เรารู้สึกไม่ดี แล้วก็อาจจะพักไปสักระยะหนึ่ง ไปไตร่ตรองดีๆ แล้วก็ คุยกับเพื่อนหลายๆ คนที่เราสนิทสนม คุยกับคนโน้นคนนี้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ทำความเข้าใจ มันก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเรามองผ่านข้ามผ่านไปซะ ถ้ามันบ่หนักหนาสาหัสหยังแบบนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ถ้าเรารักแม่พร ภิรดี รักน้องนีน่า แล้วก็รักทุกๆ คนในศิลปินเพชรลำเพลินนะคะ อยากให้น้องๆ มีการมีงานทำหลายๆ อยากให้เจ้าภาพจ้างหลายๆ อยากให้แม่พร ภิรดีโด่งดังนำหมู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นนะคะ วงอื่นๆ เพิ่นก็มีเงินมีทอง ฮั่งมีไปเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่วงแม่พร ภิรดีนี่ ถ้าเฮาฮัก รักแม่พร ภิรดี เฮากะตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์นะคะ เป็น FC ที่สร้างสรรค์ให้วงหมอลำเพชรลำเพลินของแม่พร ภิรดีเพิ่นนี่เนาะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าเฮาเม้นดีๆ คุยกันดีๆ บ่ค่อยมีเรื่องดราม่านี่ เจ้าภาพเพิ่นกะสิอยากจ้างเนาะ เพิ่นกะสิคล้ายๆ กับว่า คือเฮานี่ล่ะ เฮาเปิดเข้าไปก็มีแต่เรื่องดราม่า มีแต่เรื่องดราม่า เฮาก็ว่า เอ๊ะ ถ้าเฮาเป็นเจ้าภาพหมอลำคณะนี้คือมีแต่เรื่องดราม่า คือมีแต่เรื่องลบๆ แบบนี้มันกะบ่อยากจ้างได้เจ้าภาพก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง แต่ถ้าเฮาเม้น เฮาเข้าไปเบิ่ง แล้วมีแต่รูปหัวใจส่งให้กัน โอ้ย หมอลำคณะนี้เต้นดีเนาะ เต้นห้าวเนาะ แบบนี้เนาะค่ะ น้องๆ ศิลปินก็มีแต่คนร้องม่วนๆ ขนาดตั้งใหม่แค่ 3 ปีเนาะ ยังเสียงดีปานนี้ ถ้าตั้ง 5 ปี 10 ปี สิเสียงดีขนาดใดสิเล่นดีขนาดใดเอาเม้นเข้าไปแบบนี้มันก็ต้องคนมาอ่านคนมาเห็นมันก็ต้องอยากจ้างมันบอกพี่น้อง เอาแค่3 ปียังเล่นดีป่านนี้จวดป่านนี้ ถ้าเล่นหลายๆปี10 ปี20 ปีบ้ามันสิม่วนขนาดใดมันนี่ เนาะพี่น้องถ้า FC เห็นข้อความแบบนี้นะเพิ่นก็อยากจ้างเนาะแต่ถ้าเม้นเข้าไปมีแต่คำด่ากันมีแต่คำ เขาเอ้ยอย่างหึคำว่าบ่สร้างสรรค์ในเม้นนั้นกะ คนจ้างก็บ่อยากจ้างได้พี่น้องท่านระเบิดยายตุ้มก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเฮารักเพชรลำเพลินจริงๆเนาะ เอ็นดูน้องๆสงสารน้องๆศิลปินในวงจริงๆน่ะ ก็ควรจะแบบ เม้นในทางสร้างสรรค์แล้วก็คุยกันในทางสร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ เอา FC ที่เฮาถ้ายังรักเพชรลำเพลินกะสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดนะคะ มื้อแลงนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้อง เลขบัญชี 1153585888 อภิรดียุบลเนานะคะกสิกรไทยค่ะ 99 คะแนนเท่านั้นนะคะใครมีหลายซื้อหลายซื้อแจกซื้อ เหมาบัตรแจกหรือว่าเหมามาเห็ดบัตรเป็นครึ่งราคาก็ได้ตอนนี้ก็ยังทันนะคะพี่น้องเนาะยายตุ้มก็น่าสิทันอยู่เมื่อนี้ก็สิ มันสิเมดแล้วค่ะพี่น้องนะคะแบตยายตุ้มสิเมดแล้วเหลือประมาณ 5% ค่ะพี่น้องยัดเมดกลางทาง จักสิเว้าจบหรือบ่นะคะเนาะอันคลิปนี้นะคะ ก็ ใครมีหลายกะเหมาหลายบัตรใครมีน้อยกะ ซื้อบัตรเดียวเบิ่งแต่เจ้าของก็ได้ค่ะพี่น้องใครบ่มีกะถ้าบัตรแจกบัตรเหมานะคะ ค่ะ หรือไม่ก็ค่ะบัตรครึ่งราคาใครบ่มีกะถ้าเบิ่งคลิปที่เพิ่นอัน เอาลงบัตรเพิ่นแสดงแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะจากกันเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อรถสีมาและสิได้ขึ้นรถแล้วนะคะพี่น้องค่ะ จากกันเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยนะคะพี่น้องขออวยพรให้พี่น้องนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีตลอดปี 2567 นะคะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาค่ะ เจอกันแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ คืนนี้ก็เจอกันกลุ่มปิดเช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย